สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอดิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโอดิวจะมาเปิดกรุกระเป๋าให้ทุกคนดูเราทำเสื้อผ้าไปเยอะแล้วเนาะวันนี้ก็จะมาในโหมดของกระเป๋าบ้างนะคะ แต่ขอเมาส์ก่อนคือไม่ได้ไม่อยากทำเสื้อผ้านะคะทุกคนโอดิวอยากทำเสื้อผ้าต่อเหมือนเดิม แต่ประเด็นก็คือโอดิวสั่งเสื้อผ้ามาแล้วมันใส่ไม่ได้ เพราะว่าอะไรอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีความมั่นใจในตัวเองอยู่เนาะยังสั่งเสื้อผ้าไซส์ S สั่งกระโปรงไซส์ S มาอยู่ แล้วคือส่งมาปุ๊บเราก็ลองใช่ไหมใส่ไม่ได้แบบก็คือมันดึงขึ้น แต่คือติดกระดุมรูดซิปก็คือแทบจะปีคือแน่นมาก นั่งไม่ได้เลยคือบอดได้เลยทุกคนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเสื้อผ้านะคะที่สั่งมามันก็คือกองอยู่ วันนี้เนี่ยก็เลยพักเราจะพักเรื่องเสื้อผ้าไว้ก่อนนะมาเป็นโหมดของกระเป๋าแทนดีกว่าอย่างนั้นมันก็ไม่ต้องมีไซส์นะทุกคนแค่เราถูกใจเราก็ซื้อมาสะพายให้มันเข้ากับเสื้อผ้าที่เรามีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปดูใบแรกกันเลยดีกว่าค่ะเรามาเริ่มกันที่ใบแรกเลยนะคะพอดีว่ามีช่วงหนึ่งใช่ไหมกำลังฮิตกระเป๋าแบบสีๆมากแบบถักๆอะไรเงี้ยก็เลยไปเลือกใน Shopee ทุกคนแล้วก็เจอกับใบนี้ค่ะ สีชมพูแบบว่าสะดุดตามมาก มันเป็นเหมือนแบบช่วง shoulder bag เนาะ อย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยเสื้อสีมันตัดกับเสื้อผ้าทุกชุดจริงๆ เพราะว่าน้องคือเด่นมากนะคะ แล้วก็คือเหมือนจะเป็นงานแบบ handmade ด้วยนะทุกคนเหมือนเขาว่าทำเอง เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้น่ารักมากนะคะ ไซส์ไม่ใหญ่มากกำลังพอดีนะคะ แต่ว่าคือมันจะเป็นแบบกระเป๋าเปล่าๆแบบจะไม่มีซิป ไม่มีที่โป๊ะที่แปะที่ปะอะไรเลย ถ้าใช้ไปไหนเนี่ยก็ต้องแบบดูแลให้ดีๆนะ แต่ถามว่าใส่โทรศัพท์ได้กุญแจรถลิปสติกก็คือยังเหลือๆนะคะ น่ารักมากและราคาก็คือไม่แพงเลยประมาณ 200 กว่าบาทมั้งแนะนำมากใบนี้นะคะ เดี๋ยวโอดิวจะขึ้นพิกัดร้านให้นะคะ สักตรงหนึ่งเนาะ แนะนำมากจริงๆค่ะ มาต่อกันใบที่ 2 นะคะ ก็ยังคงเป็น shoulder bag อีกเช่นเคยนะคะทุกคน อันนี้นะคะเป็นกระเป๋าของ mlb เนาะเป็นแบบตัว ny แบบนี้นะคะ ซึ่งโอดิวอะเห็นปุ๊บสะดุดตามากอยากได้ เพราะว่าสีเขาอะน่ารักมากใช้ง่ายใส่ได้ คือใส่จุของอะไรเงี้ยก็คือได้จริงทุกคนแถมยังมีทรงมีซิปอะไรอย่างเงี้ยด้านในเขาก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสีที่โอดิวเห็นตอนนั้นรู้สึกจะมีสีอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินสีกลมๆประมาณนี้นะคะ น่ารักมากทุกคนไม่พูดเยอะแนะนำนะคะ ใบนี้โอดิวไปเจอที่ อินสตาแกรมมานะคะ เดี๋ยวโอดิวก็จะแปะชื่อให้เหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็คือแนะนำมากค่ะ มาต่อกันใบที่ 3 นะคะ เป็นของยี่ห้อโค้ดนะคะทุกคน ซึ่งใบนี้เนี่ยจะสามารถสะพายไหล่แบบนี้ หรือว่าจะสามารถ crossbody ก็ได้นะคะ โดยเขาเนี่ยก็จะมีสายมาให้เราด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีช่อง ด้านในเล็กๆเนี้ยอีกหนึ่งช่องเนาะไว้ใส่โน่นนี้นะเดี๋ยวนี้ถ้าโอดิวจะสะพายใช่ไหมสะพายไหล่อย่างนี้มากกว่านะคะคือเหมือนสมัยนี้เขาฮิตสะพายไหล่กันมั้งอะไรใบนี้ก็คือซื้อต่อพี่สาวของเพื่อนมามั้งถ้าจำไม่ผิดนะทุกแต่ว่าจำราคาไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่คือตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มหาลัยแล้วค่ะใส่กับชุดแบบสีขาวๆอะไรเงี้ยมันจะดูแบบลูกคุณลูกคุณขึ้นมานิดนึงนะคะใบต่อมานะคะ <laughs> สีเนี่ยโหช่วงนี้อ่ะทุกคนคือสีแบบว่ามันต้องแจ่มว้าวต้องเห็นแต่ไกลเราต้องเด่น ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนกระเป๋าแบบตามแฟชั่นปกติมากกว่านะคะ แต่เห็นสีก็คือสั่งเลยจ้าอย่าไปรอทรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนจีบแบบนี้นะคะ ทุกคนคือมันสามารถพับเก็บแบบนี้ได้ เหมือนเป็นพัดอะ แล้วก็แบบผูกเชือกอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะเก็บพกพาง่ายค่ะ แต่ถ้าเราจะใช้ปุ๊บอ่ะเราก็เอาออกเนาะแล้วก็ผูกเป็นโบนี่แล้วก็ผูกเป็นโบผูกเป็นแบบไม่ให้มันเกะกะนะใส่ของได้เยอะมากด้วยความที่เขาเป็นทรงแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็คือสีสันแบบ ว่าไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนน่ารักมากๆเหมือนกันราคาไม่แพงเลยนะคะใบนี้โอดิวก็เจอมาจากใน Shopee นะคะอีกเช่นเคยค่ะใบต่อมานะคะ ก็เป็นแบบ crossbody แล้วนะคะทุกคนแบบนี้เลยยาวๆ ก็จะเป็นสานๆหน่อย feel แบบว่าอยู่ที่เกาะมีน้ำกับทรายไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยโอดิวก็จะใช้ใบนี้นะคะใช่ไหมไม่สิตอนไปเขาก็ยังใช้เหมือนกันอะเอาเป็นว่าไปเหนือไปทะเลไปอะไรก็คือสามารถใช้ใบนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วสายเขาเนี่ยก็คือความสูงอะเนาะมันไม่สูงไงก็เลยต้องทำการมัดเอานิดนึงนะคะ จะได้แบบพอดีกับตัวเนาะกระเป๋าเขาก็จะเป็นทรงประมาณเนี้ยเหมือนเป็นครึ่งวงกลมไหม วงรีเหรอวงกลมเหรออะสักอย่างแล้วก็มีซิปแล้วด้านในเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนมี บุ ซับแบบนี้นะคะ ก็เป็นโล่งๆนะไม่ได้มีช่องอะไรด้านในนะใบนี้ซื้อที่จตุจักรก็หลายปีแล้วเหมือนกันเนาะน่าจะประมาณ250 บาทมั้งตอนนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะคะ ใบต่อมาค่ะทุกคนเป็นกระเป๋าสีครีมแบบนี้น่ารักมากเกาเหลาเกาใจไม่ไหวแล้วเกาเหลาเกาใจเหรอเกาหลีหรือปะเอาใหม่เกาหลีเกาใจไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วด้านในของเขาเนี่ยก็สามารถจุของได้เยอะมากดูตอนนี้ออก อ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นช่องซิปหนึ่งช่องซึ่งมันไม่ต้องใส่อะไรดีกว่า มีให้รู้ว่ามีพอแล้วด้านหลังเนี่ยก็ยังสามารถเสียบนวลกระจุกกระจิกกระตุกกระจิกอะไรอย่างใบนี้ก็เจอมาจากใน Shopee เหมือนกันแล้วสายเนี่ยก็เป็นอะไรสีทองนะคะ ทุกคนสามารถปรับความสั้นความยาวได้ก็แนะนำค่ะราคาไม่แพงเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งพิกัดให้เหมือนเดิมค่ะ ใบต่อมาเป็นสีดำมากนะคะทุกคนแต่สายอันนี้จะค่อนข้างใหญ่หน่อยเนาะเป็นอะไรสีทองนะคะ เป็นทรงแบบนี้เป็นแบบ crossbody นะ ก็คือยังมีความ안녕하세요เหมือนเดิมนะคะ และด้านในของเขาเนี่ยเปิดมาก็จะเป็นซิปเลย แบบนี้นะนี่แล้วก็จะมีช่อง ด้านในให้หนึ่งช่องนะคะ เล็กๆ น่ารักมากเลยค่ะ แต่ว่าจะใช้ไม่ค่อยบ่อยมาเดี๋ยวนี้จะขึ้นพิกัดร้านให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ ต่อมานะคะมาเป็นกระเป๋าเหมือนที่แบบว่าเราทำงานแหละแล้วก็ควรจะมีกระเป๋าที่ดูแบบโตๆเป็นทางการสักใบสองใบนะคะ ซึ่งใบแรกที่ดิวเลือกมาก็คือเป็นใบนี้ เป็นน้องรองชมนะคะ รู้สึกจะเป็นไซส์ S โอดิวสั่งจากแบบในออนไลน์มานะคะ แล้วเขาก็ส่งมาให้เลย มันก็จะทรงประมาณนี้นะคะ ด้านในก็คือจะไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็จะมีช่องใส่ตรงนี้ให้อย่างนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ของได้แบบเยอะมาก จุแบบอยากใส่อะไรใส่ยัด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 นะคะ แล้วค่อยไปหาเอาทีหลังนะคะ ต่อมาค่ะ ลูกรักลูกรักจริงๆนะคะ ก็คือน้องเบาๆใบนี้นั่นเองนะ เรียกว่าหามือสองมานานมากนะคะ ก็คือเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูใน IG เจอพี่คนหนึ่งเนาะเขาปล่อยกระเป๋าของเขานะคะวันนี้โอดิโอซื้อมาเป็นมือสอง น่าจะประมาณ 6,000 หรือ 7 น่าจะ 7,000เนี่ยแหละ ประมาณหนึ่งนะคะจำไม่ได้ แต่คือสภาพก็คือดีมากใหม่กิ๊บมากสีเสือก็คือถูกใจนะคะ แถมน้องยังใช้งานหนักมากแต่ก็คือยังทนคือทนมากจริงๆนะคะ จะใส่โน้ตบุ๊กใส่เอกสาร iPad ใส่อะไรยัดลงไปในนี้ไม่ต้องห่วงขาดไม่ต้องห่วงพังเลยนะคะ คือน้องเขาทนจริงๆ ถ้าอยากมีกระเป๋าที่สะพายแล้วดูแบบสวยดูทนดูอะไรอย่างงี้ก็คือแนะนำใบนี้นะคะ แล้วเขาก็คือมีสีให้เลือกเยอะแยะมากเลย ต่อมานะคะเป็นแก๊งน้องถุงผ้า โดยใบแรกนะคะ ก็จะเป็นใบนี้นะข้างยับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ เป็นเนื้อผ้าสีไม่ได้ขาวมากก็จะเป็นแบบขุ่นๆอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนจุของได้เยอะมากแต่ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีช่องแบบเนี้ยเอาไว้ใส่เผื่ออะไรที่มันแบบหยิบง่ายๆค่ะ หรือเราจะไปห้างไปตลาดไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็สามารถเอาใบเนี้ยไปได้ตามมาติดๆนะคะ ด้วยน้องใบนี้นะซื้อมาจากร้านเดียวกันนะทุกคนใน Shopee เดี๋ยวจะแปะพิกัดให้นะใบนี้สีของเขานะคะก็จะเป็นสีที่ขาวกว่าและสว่างกว่า จะมีสกรีนเนาะเป็นโทนเขียวๆแบบนี้สีก็คือจะขาวเพราะมันจะคนละสีกันเลยนี้จะเป็นขุ่นๆคือมันไม่ได้สกปรกนะทุกคือน้องเขาเป็นสีนี้อยู่แล้ว ด้านในนะคะ ก็จะมีอันนี้เหมือนกันช่องใส่ของเล็กๆเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เขาจะมีแบบว่าซิปรูดให้ด้วยนะคะ แบบนี้ตามมาติดๆด้วยกับใบนี้นะคะ เป็นน้องถุงผ้าอีกเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีขุ่นๆต่อมาใบสุดท้ายแล้วนะคะ ของเซตถุงผ้าใบนี้เหมือน จะเคยรีวิวใน EP 3 ของ Shopee ไปแล้วแหละ ด้วยความที่บอกว่าสมัยเนี้ยเขามีสีสีกันใช่ไหมโอดิวก็เลยจัดสีเหลืองมาเลยสกรีนนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็เป็นใบถุงผ้าที่ใบใหญ่ที่สุด กว่าทุกใบที่ผ่านมาใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากจริงนะจะมีตัวติดแบบนี้ อ่ะเพื่อความ safe อีกนิดนึง ก็มีช่องใส่ของเหมือนเดิมนะคะน้อยๆตรงนี้เนาะโอเค ต่อมานะคะก็เป็นใบสุดท้ายแล้วนะ คือใบนี้นะคะ เป็นของ Adidas นะคะ อันนี้ก็น่าจะหาซื้อได้จากช็อปทั่วไปเพื่อไปฟิตเนสไปออกกำลังกายนะคะ ตามสถานที่ต่างๆแล้วส่วนใหญ่ดิวก็จะใช้ใบนี้ ไปเดินขึ้นป่าขึ้นเขาเนี่ยดิวก็ยังใช้ใบนี้เลยนะ เพราะว่ามันก็ใส่ของได้เยอะ แล้วก็รูด สายเขาปุ๊บสะพาย หลังอะไรอย่างเงี้ยได้ไปเลยค่ะถึงไหนถึงกันก็อยากให้ทุกคนนะคะมีติดไว้เนาะสักใบหนึ่งนะคะเพราะว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้ง่ายนะคะแล้วก็สะดวกสบายมากจริงค่ะเฮ้ยทุกคนจะบอกว่ายังไม่หมดกระเป๋าอันนี้ซื้อมาล่าสุดลืมได้ยังไงก็คือ กระเป๋าลากอันนี้เลยนะซึ่งส่งมาแบบสดๆร้อนๆเลยกระเป๋าลากที่สั่งจากใน Shopee อีกเช่นเคยนะคะด้วยความที่เห็นว่ามันลดราคาเนาะแล้วตอนนี้มันก็เหมือนว่าเริ่มเดินทางได้แล้วก็เลยแบบสั่งมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะคะเป็นไซส์แบบ ดูลำบากเนาะอันนี้เป็นไซส์ขนาด20 นิ้วเป็นสี silver นะคะสีเงินเงินแบบนี้คือลองใช้ไปได้แหละ ครั้งหนึ่งเนาะค่ะก็โอเคค่ะสะดวกสบายแต่คือยังไม่เคยพาน้องแบบขึ้นโครงขึ้นเครื่องนะใส่ในรถอะไรอย่างเงี้ยไปปกติค่ะแล้วเขาก็จะมีเหมือนตัวล็อกรหัสอะไรอย่างนี้ได้โอ้โหรีวิวยันกระเป๋าลาก <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดกรุกระเป๋าของอดิวตั้งแต่ใบเล็กใบใหญ่ใบสะพายหลังสะพายข้างทุกอย่างแม้กระทั่งกระเป๋าลากก็ยังเอามาพูดกันโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะขอตัวก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย